สวัสดีค่ะ พาเดินดู ร้านที่พี่รันจะไปทำงาน สองข้างทาง ที่พี่รันทำงานอยู่ กำลังจะไปทำงานนะคะ ตอนนี้ อ่า ลงวิดีโอช่องสองซะหน่อย เพื่อที่จะให้ช่องเปิดการมองเห็น ร้านนี้นะพี่รันชอบมากเลย อาหารอร่อยมากร้านนี้นะคะ นี่อาหารอร่อยมาก ตรงนี้ก็เป็นคาราโอเกะสองข้างทาง อืม ข้างบนก็เป็นสแน็คดื่ม ตรงนี้น่าจะคล้ายๆแถวบ้านเราก็น่าจะเป็นแถวพระพงหรือไม่ก็ อะไรนะ อ่า ที่เขาเรียกกันนะ นี่ธนิยะพระพงหรืออะไรแบบนี้แหละ เดินข้างทางก็จะมีร้านอาหาร มีสแน็ค มีดื่ม มีร้านเนื้อย่าง อืม ชั้นสองก็จะเป็นร้านเนื้อย่างนะคะ เป็นร้านเนื้อย่าง เป็นร้านเนื้อย่างค่ะ เป็นร้านเนื้อย่าง นี่ก็ เป็นสแน็ค อันนี้ก็ร้านโอกินาวา อ่า ก็ของกิน อ่า แล้วก็เป็นร้านเนื้อย่าง อืม น่ากินมาก คนเยอะมากเลย นี่ร้านเนื้อย่าง อืม สุดยอดมาก ชื่อร้านอะไร อูชินะเมโล อ๋อ ชื่อร้านนะคะ ข้างในก็มี คนกินอยู่ เราไม่เอา เดี๋ยวพี่รันจะต้องไปทำงาน ไปทำงานนะคะ อ่า โอเค อันนี้ก็ร้านหมาม้าที่พี่รันรู้จัก พาเดิน เป็นร้านที่ร้านหมาม้า นี่ป่า สุดยอดมากนะคะ ซาชิมิ กินแบบสดๆ มีหอยด้วย อ่า กินสดๆ กุ้ง กุ้งสดๆ หอยสดๆ ปลาสดๆ นะคะ นี่ ก็กินแบบนี้เลยแหละ ดิบๆ แบบนี้เลยแหละ อ่า นะคะ สุดยอดมากเลย นี่เป็นร้าน ไข่เคียว ชื่อร้านไข่เคียว เป็นร้านที่ที่รันรู้จักนะคะ หมาม้า ที่รันรู้จัก อืม ลงคลิปมาให้ดู นี่ พี่รันจะไปทำงาน อีกร้านหนึ่ง ถ้าร้านสองทุ่มครึ่ง เวลาน่าจะถึงแล้วนะ สองทุ่มครึ่ง สองข้างทางสะอาดนะประเทศญี่ปุ่นอ่ะ พี่รันชอบ ตู้ หยอดเหรียญ อ่า เห็นเขาบอกว่าร้านยากินนี่คือร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวพี่รันจะมากิน เห็นเขาบอกร้านนี้ต้องจอง มันก็พูดนะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยนะคะ ข้างบน โอ้สุดยอดมาก เดี๋ยวพี่รันจะมากินนะคะร้านนี้เขาบอกว่าอร่อย อืม ลองคลิปซะ นี่ นี่ก็น่าจะเป็น อ่า สองข้างทาง ก็ใกล้จะถึงร้านที่รันแล้วนะใกล้จะถึงที่พี่รันทำงานแล้ว เราก็จะเป็นร้านซูชิ โอซูชินี่ โอซูชิเป็นร้าน โอซูชินะคะอืม นี่ค่ะ โอซูชิ แดนปลาดิบอ่าแดนปลาดิบนะคะ นี่แหละ อ่า นี่ ก็น่ากินนะพี่รันอ่ะอันนี้ก็อร่อยดีอ่านะคะ อร่อยดี นี่ใกล้มาถึงแล้วขอบคุณมากนะคะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนี่ร้านพี่รันอยู่ตรงนี้ที่จะมาทำ นี่ โอไฮโอ กามาเต
頑張るね。
กามาเรนี่ ร้านเนี่ยพี่รันชอบมากน่ากินมากเลย นี่ โซบะโอโซบะ เอ๊ะ新しいお店オープンどこのこれ何階さん階
さんかい、あ、
あさん階ママ誕生日
ママね、まだ誕生日じゃないけど、誕生日の準備。
お花にもらって
そう、それはにかいの蕎麦屋さん。
あそば屋さんはそうおいしいおいしい
美味しいらしい。
ねร้านโซบะขอบคุณมากนะคะแค่นี้กันนะคะพี่รันขอไปทำงานก่อนขอบคุณมากค่ะ love love ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ